ค่ะ วันนี้มณีกานต์จะพามาล้างกระชัง หอยเชอรี่สีสนิม นี่ค่ะ มณีกานต์ก็ใช้ก้อนหิน นี่ ใช้ก้อนหินใส่ตะกร้า ตะกร้าขนมจีนเนาะ เราก็ใช้ก้อนหินเลย อย่างสวยเลย เราก็ใช้ก้อนหินทับเอาไว้เพื่อให้ไม่ให้ตะกร้ามันลอยเนาะ แล้วมันก็จะมาโผล่ทางนี้ น้ำก็จะมาไหลออกทางนี้ ปล่อยน้ำออก เพราะว่าเราเจาะกระชังนะคะนี่ มันก็ไม่ไกลประมาณ 2 เมตร นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาวีเอาขี้หอยออก อู้น เบิ่งเนี่ยเกาะเต็มเลย ปุ่น เกาะเต็มเลย เดี๋ยวมณีกานต์จะลงไปล้าง เดี๋ยวให้น้ำมันบกก่อน เดี๋ยวมณีกานต์สิลงไปล้าง เบิ่งเพิ่นมากองกันไว้ ทั้งสีสนิม ทั้งสีทองปนกันอาญะอยู่นี่ล่ะ สิได้คัดออกอยู่ <laughs> แต่บ่ทันได้มีกระชัง เดี๋ยวให้มีกระชังก่อน เดี๋ยวมณีกานต์สิคัดออก เพราะว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นก็สิเริ่มไข่แล้ว ประมาณเดือนกว่าๆ ตอนนี้เพิ่นได้ 2 เดือนนิดๆ แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮาให้รอน้ำบกก่อน เดี๋ยวเฮามาลุยกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้มณีกานต์จะพามาล้างกระชังเนาะ เบิ่งมณีกานต์เปิดน้ำถิ่มเอาไว้เบิดละ ก็แบบพื้นที่มันเป็นหลุมหม่องหั้นเนาะ เดี๋ยวมณีกานต์สิปัดกระชังมาทางพี้ แล้วมณีกานต์สิเอาดินมาใส่ให้มันสโลปมาทางพี้เนาะ จะได้บ่ น้ำมันจะได้ไหลสะดวกเนาะ ไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ มณีกานต์เปิดน้ำใส่แล้ว แต่มันเป็นหลุมมันนี่เนาะ มณีกานต์ก็เลยว่า เพิ่นเอาหอยไปกองไว้ <laughs> มันเอาไว้เป็นกองเป็นกองนะ มณีกานต์ก็เอาหม้อห้างเนาะ ตักน้ำออก เพราะว่าอันคุณสามีเพิ่นเฮ็ดหม่องเปิดน้ำสูงโพด บัดนี้มันไหลบ่ได้ ก็เลยต้องใส่ระบบตักเอา แล้วเฮาก็ได้ขี้กระเทอะมันออกนำเนาะ นี่ค่ะ กองหอยไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวมณีกานต์สิเอาอันนี้ออกให้เบิดซะก่อน แล้วมณีกานต์สิปัดผ้ายาง ผ้าเต็นท์ไอ้กระชังมาทางพี้ แล้วมณีกานต์สิเอาดินใส่หม่องนี้เนาะ เอาดินโรยๆๆๆ หม่องนี้ให้มันเป็นโนนขึ้น มันจะได้สโลปมาทางพี้ เนี่ยมันจะสโลปมาหาหม่องปากทางออกน้ำเนาะค่ะเนาะ ลำบากจักหน่อยเพราะว่าเฮ็ดทีแรกดินมันนิ่ม บัดนี้พอดินมันแก่ไปแล้วมันละเป็นบวก นี่ค่ะ ภาษาลาวเขาเอิ้นบวกเนาะ เป็นหลุม <laughs> เบิ่งเนี่ยบักหอย เบิ่งมณีกานต์กะ มณีกานต์อัน วีขี้ไคลน้ำแล้วล่ะ แต่ว่าอันบัดมันยังบ่ค่อยได้ไหลไปทางพุ้นเนาะ เดี๋ยวมณีกานต์สิเฮ็ด ตักน้ำออกให้เบิดซะก่อน เดี๋ยวมณีกานต์สิเอาผ้าปีนมาทางพี้เนาะ แล้วก็เอาขี้ดินโห้ยๆ ใส่มันหั่น ค่ะ มณีกานต์ก็เอาดินใส่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ให้ดูเพราะว่า <laughs> มันลำบากกับการถ่ายทำ เพราะถ่ายทำคนเดียวเนาะ แต่ก็ยังเป็นหลุมอยู่นิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันจะไหลไปทางปากน้ำระบายออกได้แล้ว นี่ค่ะ ปล่อยน้ำใสแล้ว น้ำใสสะอาดมากเลย เห็นไหม ล้างออกเรียบร้อยแล้ว หอยนี้เขาชอบทำสกปรก แต่ว่าเขารักสะอาด ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เขาชอบทำสกปรก แต่ว่าเขารักสะอาดเนาะ อุ้ย อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ อันนี้เหรียญ 10 กายเหรียญ 10 แล้วค่ะ อันหมู่นี้ก็ นี่ อันนี้เหรียญ 10 อันนี้ บางอันก็สีทอง บางอันก็สีสนิมเนาะ หรือว่าขี้ไคลน้ำมันเกาะบ่จัก แต่เพิ่นว่ามันเป็นขี้ไคลน้ำเกาะนี่ เบิ่งมณีกานต์เอาเล็บขูดออกนะ นะ ขี้ไคลน้ำจับ <laughs> เพิ่นเป็นสีทองอยู่ แต่เพิ่นขี้ไคลน้ำจับ แต่บางตัวบัดคือบ่จับเนาะ เบิ่งเนี่ย เหลืองอุ้ยหุยอยู่ เนี่ย เบิ่งแหน่ อ้วนคักอ้วนแน่เนาะ เบิ่งแหน่ อุ้ย สีทองคักอีหลี อ้วนคักอ้วนแน่เนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย บางตัวก็น้อยๆ กินบ่ทันเขา เนี่ย เพิ่นเริ่มไต่ออกมาแล้วค่ะเนี่ย เพิ่นเริ่มไต่ออกมาแล้ว เพิ่นได้น้ำ น้ำสะอาดมากเลย เดี๋ยวมณีกานต์เอาใบตองลงก่อน ให้เพิ่นเกาะใบตองเนาะ เบิ่งเนี่ย เอาผักเอาหยังมากองกันไว้ เอาออก ย้ายออกไว้ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นโนนสูง มณีกานต์ก็เลยเอาผักออกมาไว้หม่องนี้ เพราะว่าเวลาเฮาล้าง มันจะได้ไหลไปหาทางต่ำเนาะ เบิ่งเนี่ยนี่ อันดอกจอกนี่ก็จิเบิดละ กินดีขนาด เดี๋ยวสิเอามาใส่ให้อีกอยู่ เบิ่งเนี่ย มันกองอีหลีเลย นี่การ อันนี้รุ่นแรกเนาะ ที่มณีกานต์แยกออก เบาะได้เนาะ เบิ่ง อ่อนซ้อนแต่ซุมมื้อนี้เนาะ เบิ่ง เนี่ย เบิ่งแน่ อุ้ยหุยเลย ตัวใหญ่ๆ เพิ่นอยู่ทางพุ้นเนาะ เดี๋ยวมณีกานต์จะเอาตัวนี้ เอาต้นกล้วยออก ให้เพิ่นไปอยู่ <laughs> เฮ็ดแห้งก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเปลือกเพิ่นบางแห้ง เบิ่ง เบิ่งเนี่ยกองเอเล่อยู่มณีกานต์ขวดเพิ่นไปไว้ขอบๆเนาะมันมีโน่นสูงอยู่สองโน่นเนาะมณีกานต์ก็สิขวดเอามาไว้ขอบๆเพราะว่า บ่สั่นบ่ได้ดอก ล้างยาก เพิ่นแล่นมาไวขนาดเลยเบิ่งแน่บ่แม่นว่าหอยเพิ่นว่าย่างซ่าบ่ซ่าเด้อจ้า ไวคือหยังตัว เนี่ยมณีกานต์สิปิดปากไว้ละ มีการเปิดน้ำแล้วเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอให้น้ำมันพอดี ท่วม อันนี้จักน้อยมณีกานต์ก็สิเอา ใบผักตำลึงมาให้เพิ่นละเนาะ โอ้ <laughs> หาโปงยางก็บ่เห็นเกิบอยู่ทางใดเนาะโอ้นี่เกิบอยู่ทางพี่ มณีกานต์ก็สิออกไปล่ะ เบิ่งนะ อันนั้นก็กระชังหอยน้อยเนาะ อันนี้เนี่ยกระชังตัวนี้รุ่นสองที่มณีกานต์ล้างเนี่ยรุ่นหนึ่งอันนั้นรุ่นน้อยนะ อันที่นะกระชังอันนี้เนี่ยสี่เหลี่ยมน้อยๆเนี่ยก็อันนี้รุ่นน้อยอีกกำลัง ได้อาทิตย์เดียว แล้วก็สิมีอยู่ในกะละมังนี่เนาะค่ะเนาะนี่มณีกานต์เอาไว้ข้างๆกันนี่เพราะว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนอันนี้มันฝนตกมันบ่ตกใส่เนาะเป็นผ้าเต้นนี่ ตัวนี้ก็กำลังหลายเต็มเลย เกาะอยู่น้ำขอบกะละมัง เต็มเลยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นหอยเชอรี่หน้าน่ะอยู่ในถังน่ะจะเป็นหอยเชอรี่หน้าเนาะค่ะเนาะวันนี้การก็แยกไว้ต่างหากบ่สั่นบ่ได้ดอก เนี่ย ผักอีตูก็งามงามเด้ เอาอันตากน้ำอันนี้ละโหดเพิ่นเนี่ย อันกระชังทางพูนนะ มองทางอันเห็นบัวสีน้ำเงินคุมงมไว้บ่ทางพูนจะเป็นหอยเชอรี่สีทอง แต่อันนี้จะเป็นเพิ่นว่าเป็นสนิมก็รอเบิ่งว่าสีสนิมคือสีทอง แต่ว่ามานี่การขูดเบิ่งบางหันแล้วมันก็ยังเป็นสีทองอยู่ พูนปลาปะเขือหมู่บ้านมานี่การก็เก็บได้2 กิโลเอาไปขายให้แม่ค้า <laughs> พอได้ค่าปลาทู <laughs> เนาะค่ะ โอเคค่ะมื้อนี้มณีกานต์กับผ้ามาล้างกระชังล้างกระชังอันนึงก็เหงือแตกเหงือแตน อันล้างไปมือ แล้วแต่ว่าเฮาสิเบิ่งน้ำก่อนเนาะว่า อันน้ำนี่ เพิ่น พอล้างไปจังซี่แหม แต่กระชังตัวนี้กระชังตัวรุ่นสองกับรุ่นน้อยนี่ อีกจัก2-3มื้อมณีกานต์ก็สิล้างอีกเนาะทยอยล้างวนกันอยู่จังซี่แหละบ่ได้ล้างทีเดียว ถ้าล้างทีเดียวน้ำบ่พอ เพราะว่า ทั่วสิเต็ม ก็ใส่ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะทั่วสิได้ขนาดที่ว่าเราต้องการเนาะ คลิปนี้มณีกานต์ก็มา พาล้างกระชังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สายแล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมคลิปของมณีกานต์และสนับสนุนครัวมณีกานต์มาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มณีกานต์ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ว่ามณีกานต์สิพาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละ